เอ๊ะทำไมร้านเจ๊หนึ่งดราม่าว่าทำไมขายแพง ขายแพงจริงไหมเจ๊หนึ่ง
แพงจริงค่ะ
จริงนะ
คนกินบอกว่าแพงต้องไปหาเองนะถ้าแพงเนี่ย
<laughs>
<laughs> ให้ลงไปหาเองให้เข็ด
ใช่
ใช่หนูใช้ตั้งแต่สองร้อยห้าสิบอะ
แล้วตอนนี้เท่าไหร่โลเท่าไหร่
สี่ร้อยห้าสิบค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบ
<laughs> ใช่ช่วงเทศกาลนี้ห้าร้อยนะห้าร้อยห้าร้อยห้าสิบนะเทศกาลนะสวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊หนึ่งจะพาไปดูเอาปูนะคะ ไปเอาปูก็คือไปซื้อปูนะคะปูสดๆเลยพอดีป้าโทรมาว่าปูขึ้น เจ๊หนึ่งก็จะพาไปดูการแกะปูจากอวนใหม่ๆเลยนะคะ ไปเลยกันจ้า ไปกับซาเล้งเจ๊หนึ่งเลยโอ้ขึ้นแรงมากวันนี้
คือถ้าใครอยากทานปูสุกเขาก็มีให้นะเขาก็มีนึ่งให้นะเจ๊หนึ่ง
ใช่ป้าเขาต้มด้วย เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้ป้าบอกว่าได้ปูเยอะมากเลยนะคะ ได้สี่สิบโลได้ นี่เลย เราก็มาถึงร้านปูกันแล้ว โน่น
จะเรียกเป็นร้านเรียกเป็นแพเดียว
เป็นแผงเป็นที่ขึ้นปูแล้วกันเนาะที่ป้าเขาขาย นี่เขากำลังปลดกันเลยตากล้องไปดูกันเลยจ้ะ นี่เลย ปูตัวใหญ่ๆนี่เรามาดูกันนี่ดูการปลดปู
นี่ไซส์ประมาณสี่ตัวโลได้ไหม
จะยากนิดนึงหน่อยป้าปลดตัวใหญ่เลยดูที่ป้าปลดนะ อืมได้ไม่เป็นไรรอได้ค่ะ นี่ก็บิดมาเลยป้าโทรหานี่ปู นี่ก็เริ่มน็อกแล้ว แต่ก็ยังเป็นๆอยู่นะ จ้ะ นี่ นี่ หูตัวใหญ่นะ นี่วันนี้เราพามาดูเอาปูกัน ขึ้นใหม่ๆเลย ถึงจ้านี่เลย จะมากันได้หรอ
ไม่ใช่บางคนอ่ะเขาดูปู
ของป้าดำรง
บางคนเขาดูปูไม่เป็นเจ๊หนึ่งเลือกปูให้ดูหน่อย
นี่
เอาตัวผู้ตัวเมียก่อน
อันนี้ตัวผู้สีอย่างนี้นะคะ
อ่า
อ่า อย่างนี้ตัวเมียค่ะ นี่
คือคือว่าดูง่ายๆดูจากสีดู
นี่ค่ะ ดูสองสี
นี่
อันนี้ไม่ใช่ปูม้านะ อันนี้เป็น อันนี้ปูอะไรป้าเรียกปูอะไร ปูแดง ปูม้าลาย เนื้อก้ามมันจะแข็งเนื้อมันจะแข็งมีสามอย่างเลย เนี่ยปูม้าลาย
ราคาเดียวไหมหรือราคาจะถูกกว่าปูม้าลาย
ป้าเขาขายตีรวมไหมแต่ราคาเดียวกันเพราะเนื้อมันอร่อย
อ๋อราคาเดียวกัน
แต่ก้ามมันแข็งเนาะ กระดองมันจะแข็งกว่าพวกปูม้า อันนี้ปูตัวเมียนี่สีตัวผู้กับตัวเมีย อันนี้ปูม้าลายนะคะ
ที่นี่เขามีนึ่งนึ่งขายด้วยเหรอเจ๊หนึ่ง
ใช่ ถ้าใครมาก็มีร้านกาแฟด้วยนะ นี่ เราไม่ได้มานานมีร้านกาแฟด้วยนะ
ร้านกาแฟอยู่ตรงโน้น
ให้นั่งรอป้าต้มปู
เจ๊หนึ่งแนะนำหน่อยสถานที่
เออ อยู่นี่ค่ะ
แล้วเวลา
เวลาประมาณกี่โมงป้าขึ้นได้ชัวร์ๆประมาณสิบโมงเช้าเนาะประมาณสิบสิบโมงเช้าสิบโมงครึ่งเนาะประมาณนี้ค่ะ เรือจะขึ้น
ก็ปักหมุดมาที่เขาตะม่องไล่
อ่าเขาตะม่องไล่ค่ะ
เพราะว่าก่อนถึงอ่ะสังเกตเลย
มันมีสองร้านนะคะ ตรงร้านป้าเขาจะติดกับตรงข้ามกับร้านกาแฟพอดีอยู่ขวามือ ไปดูฝั่งป้าที่ขายกันนี่ ตามมา
ถ้าใครอยากจะทานนึ่ง
ก็มีต้มด้วย
ก็สั่งให้เขานึ่งได้
นี่ป้าต้มแล้วมีแล้วด้วย
นี่ร้านที่เจ๊หนึ่งเขา
อืม
มาซื้อปูสดเขาก็มาซื้อร้านนี้นะครับ
ใช่ นี่พอหิวรอปูต้มก็กินกาแฟรอได้ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ป้าราคาหน้าร้านเอาราคาหน้าร้าน
ราคาหน้าร้านสี่ร้อยห้าสิบ
จ้าตัวใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่อันหนึ่ง
ถ้าไซส์เล็กล่ะ
สามร้อยห้าสิบหนึ่งหนึ่งหนึ่งโชว์ให้ป้าหน่อยอ่ะนั่นใหญ่ใหญ่
สามร้อยห้าสิบ นี่ อ่ะนี่ให้ดูใกล้ๆนี่ดูตัวผู้ตัวเมียอ่ะ
อ่ะ หนึ่งโชว์เอาหน้าหนึ่งนะอย่าเอาหน้าป้าแกแล้วลูก
นี่ <laughs> เขาจะได้จำได้ว่ามาหาป้าดำรงไงเอานิดนึงเอานิดนึงหน้าป้านิดนึง
เอาหน้าหนึ่งลูก เอออ่ะ อ่ะอันหน่อยอันหน่อยอ่ะ
<laughs> นี่นะมีอันนี้ตัวเมียนะคะที่ป้าส่งมาให้หนึ่งเนี่ยสามตัวเนี่ยตัวเมียอันนี้ตัวผู้นะคะสีจะไม่เหมือนกันเนาะบางคนไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียคือแบบไหน
ใช่มันไปเนี่ย
นี่เลย <laughs> นี่เลยอันนี้ป้าเขาก็จะตั้งขายมีหลายอย่างนะมีหมึกแห้งด้วยนะบางทีปูไม่ได้เงี้ยแต่ว่าเอาเวลาแน่นอนที่ได้แน่ๆกี่กี่โมงป้า
แล้วลูกก็ สิบเอ็ดโมงเช้า
สิบเอ็ดโมงเช้านะคะ มาก่อนเที่ยงอะเนาะก่อนเที่ยงแหละมา
หนึ่งโชว์กระมังต้มให้ยายหน่อยอ่าอันนี้จะรับประทานได้เลย
นี่เลย นี่ เนี่ยป้าเขาอันนี้ต้มแล้วอ่ะ
อ่า
หนึ่งโลหนึ่งโลจะเหลือเท่าไหร่
ต้มแล้ว
เหลือแปดขีดนะคะต้มแล้วของสดมันจะเบาค่ะ
ป้า เหลือแปดขีดค่ะ ใช่น้ำหนักปูจะหาย
ถ้าซื้อสดๆเต็มโลค่ะ
นี่เลยป้าเขาก็จะมีที่ต้มให้
เอานึ่งให้เรียบร้อย
ระหว่างรอถ้าเรารอแบบป้าต้มใหม่เราเลือกเงี้ยค่ะจะนั่งกินกาแฟร้านตรงข้ามได้
มีน้ำจิ้มให้ไหมที่ซีฟู้ดหรือต้อง
ไม่มีน้ำจิ้มให้ด้วยค่ะนี่ป้าวิ่งมาเลย
โอ้โห
<laughs> นี่แต่ สี่ร้อยห้าสิบนะคะหนึ่งโลมีน้ำจิ้มให้ด้วย
คือพร้อม คือว่าง่ายๆก็ขึ้นนี่เลย ขึ้นจากอ่าวเลย
อ่า ใช่ค่ะของสดจริงค่ะ
นี่
ของเราไม่ได้ปูแช่คลอรีนนะคะแล้วก็แช่สารใดๆนั้นเพราะเราใช้เป็นปูสดน็อกน้ำแข็งทั้งนั้นเลย
หนึ่งช่วยไปปลดปูโชว์ป้าตัวที่ให้ให้ให้มันไหลหน่อยดิ
โหปลดปลดยากมากเลยหนูลอง
ไปลอง ไปลองปลดตัวนะเดี๋ยวไหลให้ช่วยหนึ่งน้อยไหลที่หนึ่งลองปลดให้ทีดิ
เออเออ ป้า ป้าอยากให้ปลดให้ดูนะไปเราไปดูกัน
ก่อนจะปลดเราไปสั่งกาแฟกันก่อนดีกว่าไหม
เออ เดี๋ยวสั่งกาแฟไหม
ตากล้องอยากกินกาแฟดำ นี่มานั่งรอร้านกาแฟได้นะครับสำหรับคนที่จะมาสั่งเนาะ
ป้าเอากาแฟอะไรตากล้องเอากาแฟอะไร
กาแฟดำ
ดำเย็นเหรอ
ใช่
เอาอะไรนะ
อืม
เอาเอาอะไรเปิ้ล
กาแฟดำ
กาแฟดำร้อนหรือเย็น
เย็น
กาแฟดำเย็นแล้วก็ของพี่เอา
นี่นะครับ
แบล็คเลมอนน้ำผึ้ง
เย็นเหมือนกัน
เย็นจ้ะ อันนี้เป็นเขาตะม่องไล่นะคะนี่เราจะปักหมุดมาแต่ยังไม่ถึงนะคะมันอยู่ช่วงหัวโค้งพอดี มีสองร้านเนาะของร้านป้าเขาจะอยู่ตรงข้ามกับร้านกาแฟชื่อร้านว่าป้าดำรงนะคะตรงหัวมุมป้ายเลยยินดีต้อนรับนะคะ เห็นไหม จะ
ก็ก่อนจะรอก็สามารถมาสั่งกาแฟทานได้นะเจ๊หนึ่ง
มาสั่งกาแฟร้านนี้ได้ร้านอะไรเอ่ยชื่อร้าน
นี่นะครับแบ็คดีนะครับนี่
อ่าเห็นไหมมีชื่อด้วยแบ็คดีนี่
นี่นะครับ
มาได้นะคะ มีที่นั่งชิลนะรอปูได้ เดี๋ยวหนึ่งก็จะรอปลดปูได้แต่ลองปลดปูให้ดูอยากลองอยากลอง แล้วบอกว่าปูแพง คนทำนะออกแต่เช้ามืดทุกวันเลย ไม่ได้ไม่ได้กินง่ายๆเนาะ
อ่าเนี่ยเนี่ยน้องเคยไปทิ้งทีนึงเนาะ
เขาเรียกว่าเสี่ยงอันตรายอยู่เหมือนกันเนาะถ้ามีคลื่นก็ออกไม่ได้นะคะ
อ่าใช่
อืมเห็นไหมมันเสี่ยงทุกอย่างเลย ให้เขาเถอะค่ะราคา แล้วคนกินบอกว่าแพงต้องไปหาเองนะถ้าแพงเนี่ย
<laughs>
<laughs> ให้ลงไปหาเองให้เข็ด
จะได้รู้ว่ามัน
เออ มันยากไม่ใช่ง่ายนะ
ไม่ใช่ถ้าอยาก ของถูกก็มีปูฟิตนะครับกินปูฟิตไปก่อนเลยถ้าอยากกินถูก
เออเออปูปูตัวละยี่สิบตัวละสิบห้าบาทสิบบาทนะจ๊ะ
อ่าปูปูพม่าตัวละสิ
เออเออปูพม่าสิบ
<laughs> อ่า
บบาท
บาท
เขามาขายที่หลักเมืองอะตัว
เออเออน่ะเออเออ
อ๋อปูพม่าขายที่
อ่าสิบบาท
เออ
อ๋อตัวละสิบบาท
เลยตัวละสิบบาทแล้ว
เออเออ
ดอกมันเหมือนกันนะ
เขาแอบ
ไม่ไม่มีเนื้อด้วยนะป้า
อ๋อ
ไม่เหมือนไม่มี
เนาะเออเออ
พม่า ตัวละสิบบาท
บาท
มาขายอ่ะ
เออ
มาขายเสร็จเลยที่ศาลหลักเมือง
แต่เราขายไม่ได้เสียชื่อหมด
ไม่ได้เดี๋ยวนี้ขายไม่ได้ไม่มีใครเอา
เออ ไม่มีใครกินแล้ว ครั้งเดียวเข็ด
พอชีกระดองน้ำซ่าเลย
<laughs>
เข็ดเลยพี่ว่าไม่เอาแล้ว
เออ อันนี้อันนี้ไม่ใช่เจ๊หนึ่งพูดนะ
บอกว่าแหม
ป้าพูด
ทะเลจะไปซื้อปูพม่ากิน
เออเออใช่ใช่ใครบอกอยู่อยู่ทะเลปูปูปูจะแพงไปไหนทำไมแพงไปไหนนี่เหตุผล เรามีค่าน้ำมันเนาะมีค่าใช้จ่ายทุกอย่างเลย
โหฝ่าจะได้นะมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
และอวนนี่ถ้าขาดแล้วก็ขาดเลยนะ
ล็อกทิ้งเลย
ใช่เลาะทิ้งเลย ก็ต้องซื้อมาใหม่ก็คือค่าใช้จ่าย ลุงบอกว่าใช้ได้ประมาณกี่ครั้งนะลุงสี่
ประมาณประมาณหกหกครั้งเจ็ดครั้งก็ต้องพาทิ้ง
อืมอืมอืมใช่ก็ทิ้งแล้วก็เลาะแล้วก็มาทำใหม่
ใช่ต้องมาดไม้ก็ต้องไปจ้างเขามาดไม้
เออมาดใหม่อีกเสียค่าจ้างอีกนะ
ใช่
ฝ่าห้าหกครั้งนี่ได้ค่าทุนคืนไหมลุง
ได้ได้ค่าเนื้ออ้วนนะ
ได้ได้อยู่ใช่ไหม อ่าอ่า
ค่าเนื้ออ้วนก็ได้
อ่า
ค่ามาก
อุ้ยนี่เจ๊หนึ่งปลดสำเร็จแล้วป้าปลดได้แล้วว่ะ
เก่งเก่งเก่ง
คราวที่แล้วมาไม่เคยสำเร็จสักที <laughs> ปลดขาหักขาหลุดนี่ปลดได้แล้วหนึ่งตัวนะคะ นี่ช้ำๆเลย อันนี้เป็นตัวผู้นะ
อันนี้น่าจะไซส์ประมาณห้าตัวโลได้ไหม
เนี่ยให้ดูอีกที ได้ห้าตัวโลค่ะอย่างเงี้ยตัวเลย
ได้ห้าตัวโล
อย่างนี้ก็ประมาณหกเนาะแม่
อ่ามีหกโลหกตัว
หกโลหกตัว ใช้กับป้ามาหลายปีแล้วเนาะห้าปีหกปีแล้วเนาะหนูก็ขายหกปีเจ็ดปีแล้วเนี่ย ก็ใช้มาตลอดตั้งแต่ปีแรกเลย
ใช้
ตั้งแต่เริ่มขาย ตั้งแต่ปูโลละเท่าไหร่นะป้าไม่ถึงเนาะราคาสองร้อยห้าสิบเอง
บาท
ใช่
ใช่หนูใช้ตั้งแต่สองร้อยห้าสิบอะ
แล้วตอนนี้เท่าไหร่โลเท่าไหร่
สี่ร้อยห้าสิบค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบ
<laughs> ใช่ช่วงเทศกาลนี้ห้าร้อยนะห้าร้อยห้าร้อยห้าสิบนะเทศกาลอะ
ใช่
บางทีสามตัวโลเราก็เคยเจอนะ
ใช่ค่ะ
นานๆที
ปูเล็กสมัยนั้นแค่ร้อยกว่าบาท
ใช่ สมัยหนูเด็กๆก็โลละร้อยอ่ะตัวใหญ่ๆไม่มีใครจะกินเลย
ยังเอามา
ไปเดี๋ยวเราไปดู
ดู
กาแฟก่อน
ได้จ้ะ
แปดสิบห้าครับ
จ้า
อันนี้ได้น้ำเพิ่มไหมครับ
จ้ะอืมอร่อยมากเลย มาได้นะคะ กับป้าดำรงเลย เดี๋ยวเจ๊หนึ่งก็จะไปเลือกปูกลับบ้านแล้วนะคะ
แล้วต้องต้องอร่อยอร่อยด้วยนะ
ป้าวันนี้ตัวเมียเยอะเนาะ
โอ้วันนี้มันได้ตัวเมียมาเยอะ
มองที่อวนก็ตัวเมียเยอะ
โอ้ยวันนี้คนเหลือเขายิ้มเลยนึงลำเนี้ยเขาได้หมื่นฟ้าอยู่ข้างหลังนะ
อืม
เขาเขาแจ้งมาว่าได้ตีสิบปโลอ่ะ เขายิ้มเบือกบานเลยลุง
ยิ้มหวานเลยนะ
นี่อะไรลงเฟซบุ๊กไปแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
เสื้อเขียวอะเจ้าของ
อันนี้ลง YouTube ค่ะ
ลุงเสื้อเขียวนะเจ้าของวันนี้เขายิ้ม
ลงเพจลงอะไรเงี้ย เราไม่ได้ไลฟ์สดนะ เป็นถ่ายคลิปแหละ
นะ
เฟซก็ลงเพจเจ๊หนึ่งเราก็ลงเพจ
นะ
เอาไปลงเพจ
เลือกตามสบายเลย หนึ่ง อันนี้ประเดิมเลยนะเนี่ยถ้าเองร้อนถือได้กินเอาเอง
อุ้ยร้อนมากเลยป้า
โถ่ฉันยังถือได้เลย
ป้าจะให้หนูแกะมันร้อนนะ
ฉันให้เธอฉันให้เธอกินฟรีเลยโปรโมชั่น
เป็นไงโปรโมชั่น
ให้ค่าโปรโมท
กินฟรีแล้วได้รู้ว่าอะไร
แกะชิมฟรีเลยกินให้เห็นเลยว่าเป็นยังไง
ร้อนนะเว้ย
ว่าปูประจวบเป็นยังไง
แล้วก็ให้กินไอตัวร้อนๆนะ
เออสดเลยอะ
นี่ แกะให้ดูเลยว่าเนื้อแน่น มีไข่ด้วยนี่ เนื้อแน่นจริง
ร้อนร้อนร้อนไอขึ้นเลยอะนะ
<laughs> ร้อนจริงนะแต่แต่ไม่กล้ากัดนะคะร้อนตอนนี้ปากรั่ว
ต้องปล่อยนิด
รั่วปาก
นึงก่อน
นี่ ไม่เตือนนี่แหละ อุ้ย ร้อนจริง
ร้อนจริงเพิ่งขึ้น
ร้อนสู้นี่ได้ไหมที่เราที่หนึ่งทานอะไรนะ
นี่
ของเจ๊เดือนนะ
นี่ นี่
โอ้
นี่
ใสมากเลยเจ๊หนึ่ง
ถ้ากินอ่ะ
เอาละว่าหนึ่งมันฝันลุดและหนึ่ง
อืม
นี่จับให้โชว์
ป้าสับกล้ามให้ดู
อย่าจับหน้าป้าอย่าเอาแต่ปูนะอย่าโชว์หน้าป้านะป้าหน้าแก่แล้วอ่าหนึ่งกินที่อร่อยไหม
เขามีวิธี
เออ
สาวได้
เอาเอาแต่หนึ่งอย่างเดียวลูกอย่าเอาหน้าป้าลูก
ร้อน
เอาแต่หนึ่งอ่ะ
ด้วยโอ้
แม่นานสำลักเลยชมหน้ามัน
ของฟรีก็อย่างเงี้ยมันก็
ไปไปยิบปูให้ลูกค้าแล้ว
ให้ดูเนื้อก่อน
ของน้าต้มแล้วนะจ๊ะยี่สิบห้านาทีสุก
หวานมากเลยมันสด
เดี๋ยวจะของ
อ่ะดูดูแน่นขนาดไหนดูอ่ะ
เนื้อแน่นนะคะ อืม
เนื้อไม่มีโพกเลยนะเจ๊หนึ่ง
ใช่นี่ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยอร่อยเนื้อหวาน
หวานจ่อเค็มๆนิดๆนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ นี่ ไม่ต้องกลัวคอลงคอลีนเลย อุ้ยเนื้อยังอยู่ อันนี้เป็นเนื้อกันเชียง
แกเป็นก้อนสินึง ต้องแกเป็นก้อนในสวยงามด้วยนะ เออสีมือแกะเอง
แกะไม่ได้กินทั้งกระดองนี่แหละ
โหดร้าย
นี่ เราต้องสู้ป้าไม่ได้นะเพราะว่าเวลาเขาขายกันเชียงนี่กันเชียงนี่กิโลเป็นพันนะป้าเนาะพันห้าโอ้เห็นไหมพันแปด
กระเทียงล้วนๆนะพันแปด
เนี่ยเนื้อตรงเนี้ยแพงมาก นี่ไง แต่กล้องน้ำลายไหล
ให้ตักให้ตากล้องกินบ้างดิ
ตากล้องน้ำลายไหล
ให้ตากล้องกินบ้างดิเออกินไงคนเดียวนั่นเออ
ของแท้
กินบ้างดิ
ของแท้ ต้องป้าดำรงนะ
เนี่ยก็มีหลายคนที่อยากให้เรามาแบบรีวิวให้หน่อยแบบให้ทำคลิปจ่ายตลาดอีกนะ
ได้
นี่ก็มาทำให้ดูแล้ว
มามาที่ป้าดำรงด้วยเลย
อร่อย
ไปอีกครั้งนะครับนี่สำหรับร้านป้าดำรง
เอาเบอร์เลยเบอร์หน้าป้าย กินก่อน
เชิญตามสบาย เออหมายถูกร้านด้วยนะ
ต้องให้ดูหน้าป้าแวบเดี๋ยวเขาจำไม่ได้
ได้ดู
นิดนึงนิดนึงนี่
ทำหน้าสวยๆหน่อย
สวยแค่นี้ นึงมันก็แซวเลย
ป้าดังแล้วอย่าลืมอย่าลืมผมนะ
โทรหาโทรถามป้าได้ก่อนนะคะโทรมาก่อนล่วงหน้าก็ได้สมมติว่าเราอยู่กรุงเทพเราจะมาอย่างเงี้ยโทรถามป้าไว้ล่วงหน้าสั่งเก็บไว้ก็ได้ นะ อร่อยอ่ะ
ตากล้อง
เรียกไข่ระเบิดระเบิดเลยหนึ่งไลฟ์สดให้ เออ หนึ่งไลฟ์สดให้ที่ไข่ดี
ไปเราไปเลือกปูกันต่อ
เชิญเลยค่ะ
ไป ตัวเมียก็เอา สวยดีอืมแน่นด้วยนะ
แน่นนะปูแน่นดิ
เมื่อกี้ป้าให้กินตัวเมียที่ต้มแล้วว้ายว่ะอุ้ยดูดิ อันนี้ไข่ลากทรายนะคะนี่
แน่น แต่แน่น
อืมจ้ะ ถ้าถ้ายังไม่ตายอย่างเงี้ยเราไปธนาคารไม่ได้นะอย่างนี้เนาะ
ไม่ได้ต้องดำ
ต้องต้องต้องเป็นไข่แบบดำนะเราถึงจะไปธนาคารได้
ดำดำดำ ไข่ดำถึงจะได้
แต่จะให้มาปลดปล่อยก็ปล่อยไม่ได้นะเพราะมันต้องเอาขึ้นมาเหมือนกันหมดได้มันตายแล้ว
ไม่ได้อ่าต้องดำต้องดำ
นี่มันจะเลือกก่อน
ตากล้องก็แอบกินปูเนี่ย
อืม เมื่อวานว่าจะโทรหาป้าแล้วว่าวันนี้มีไหม กำลังไอ้นี่อยู่ตอบเพจลูกค้าป้าโทรเข้าไปพอดีเลย อืม นี่เลย นี่มีไซส์ไซส์ต่างกันอันนี้อย่างประมาณเจ็ดแปดตัวโลได้นะ เล็กๆเล็กๆไม่เอาเราชอบใหญ่ๆอุ้ยมีกั้งด้วย
ไปเลยไปที่เยลงเลย
อืม เยลงบอกให้เลือกไปก่อน อุ้ยเราเห็นกั้งแวบๆนี่เรามีกั้งอันนี้เป็นกั้งอะไรลุง กั้งไอ้กั้ง
ไอ้กั้งนี่
กั้งตั๊กแตนกั้งเขียวกั้งดำอ่ะนะ
อ่าการเสียงมันไม่ใช่ตั้งแต่ยายตั้งแต่ที่ขาว
เออเออไอ้นั่นเป็นกั้งแก้วอะนะที่เขาเรียกกั้งแก้วอ่า
นี่เราคัดคือเราคัดไซส์นะ
คัดไซส์ค่ะ
อ่าเราจะใช้ไซส์ใหญ่นะร้านเรา
อันนี้เล็ก
เอ๊ะทำไมร้านเจ๊หนึ่งดราม่าว่าทำไมขายแพง <laughs> ขายแพงจริงไหมเจ๊หนึ่ง
แพงจริงค่ะ
จริงนะ
เราก็ไม่ได้บังคับนะลูกค้าสะดวกทานได้เลย บางทีเราได้ใหญ่กว่านี้อีกนะแต่ไม่ค่อยช่วงนี้จะไม่ค่อยมีเนาะถ้าเยอะมันจะเป็นอย่างเงี้ย
เราก็จะคัดไซส์ใหญ่นะครับ
ใช่ค่ะ
คือไซส์เล็กก็ให้เขาไปทำ
อ่าต้มขายแกะเนื้อแล้วแต่ป้าเลยบางร้านเขาก็รับร้านส้มตำเงี้ยค่ะ
ต้มอาเขาเรียกอะไร แกะเนื้อ อืม
ได้อุ้ยใหญ่มาก
ถ้าใหญ่เราเอา <laughs> ชอบใหญ่ๆลูกค้าเราก็ไม่ค่อยปฏิเสธนะขอให้ใหญ่ไว้ก่อน
เนี่ยชอบจะพูดตัวเมียเนี่ย
ได้หมด ได้หมดสดชื่น
นะลุงอย่าบอกได้หมดเด็กเขาไม่รู้
เอาหมายถึงว่าได้หมด
ปูนะได้หมดนะ
ปูอ่ะ
ปูอ่ะปูอ่ะ
จะไม่จะไม่เอาปูม้าลาย
นี่ก็เรียบร้อยแล้วเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ นี่เดี๋ยวเราไปให้ป้าชั่ง โอ้ยป้าโอ้ย
นะให้มันให้มันทำกันเองสองคนตายาย ใส่ใส่กิโล
โอ้ย
ชั่งกิโลกิโลหักไปครึ่งโลเอาสไลด์ไปหมดเลยสไลด์พอสิบโลไหม
สิบโลเดี๋ยวนะ
ถ้าไม่พอใส่เติม
เติมให้มันได้สิบโล ได้ให้สิบโลครึ่งไง
อีกตัวเดียวเชื่อฉัน นั่นไอตัวแถมไป
แถม
เนี่ย
ใจถึงนะ ไม่ใช่จ้ากล้องนะป้าเขาแถมอย่างนี้ประจำรู้เสียดายตัวนี้มากเลยใหญ่แต่ว่ามันไอ้นี่เนาะ
เขาไม่เอาไม่มีนิ้ว ตอนนี้เขาไม่เอากันไม่
เราเปลี่ยนตัวแถมตัวนั้นมีไข่
อ่าหนึ่งยกลงนะ
จ้ะ โอ้ย
เจ๊หนึ่งช่วยหน่อยเจ๊หนึ่งช่วยหน่อย
นี่เลยอันนี้ปูต้มนะของป้าเขานี่
เต็บเนี่ยโอ้โหถึงไหนถึงกันเลยนะ
ปูใหญ่แบบฟอดๆเลยนี่
เดี๋ยวเรา
ต้องบอกอย่างนี้นี่ตัวผู้นะอย่างนี้ตัวผู้
แยกไว้ อ่าจะได้อันนี้มัน
ก็อย่างนี้
ได้ไม่ปนกันๆแล้วเอาไปได้เดี๋ยว
ตัวเมียใหญ่
อันนี้ฉันแยกไว้ให้ก่อนได้
ตัวเมียใหญ่เลย ช่ำๆเนี่ยมาดูป้าต้มกันนี่อันนี้ต้มเสร็จแล้วป้าตั้งกี่นาทีไซส์ใหญ่
สิบห้านาทีจ้ะ
สิบห้านาที
ถ้าใครจะซื้อปูสดไปก็ประมาณนี้นะสิบห้านาทีใช้ไฟใช้ไฟแรงใช่ไหมป้า
ต้องไฟแรงลูกถึงจะอร่อย
ซื้อปูสดอะไรซื้อปูสดไปต้มเองเออ
ตากล้องมีเดี๋ยวตีเลยต้องให้หนึ่งตี
พูดไม่ครบไม่ครบลูกค้าก็งง
นะใช่ไหม
นะแต่เราต้องล็อกมันก่อนนะมันจะได้อยู่ครบ ถ้าเราต้มเป็นเกลียวเลยนิ้วมันไม่ครบมันขาดเลย ต้องน้ำแข็งพักเราก็ต้ม
ต้องลองน้ำแข็งพักหนึ่งนะครับแล้วมาต้ม
นี่
ไปได้
ของสดของใหม่ๆต้องมาตะม่องไล่
ใช่ค่ะปักหมุดมาตะม่องไล่ป้าดำรงนะคะปักหมุดไม่ได้เพราะป้าเกมปักหมุดตรงนี้ไม่เป็น <laughs> แต่ว่ามาถึงแล้วเราเห็นเขาตะม่องไล่ค่ะก่อนที่จะเลี้ยวโค้งอะนะคะป้าอยู่ตรงป้ายยินดีต้อนรับตรงอ่าวประจวบพอดีเลยมันจะมีสองร้านนะคะของป้าเขาจะอยู่ร้านข้างในนะคะเถิบเข้ามาอีกนิดนึง มีเบอร์โทรนะคะโทรหาแกได้เลยที่เราให้ไว้เดี๋ยวเราจะปักเบอร์โทรให้อีกทีหนึ่ง
สำหรับวันนี้ผมเจ๊หนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเราเจอคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายค่ะ เหนื่อยร้อน
เรียบร้อย
ไปที่ส่งรถ
ไปเลยดูเรื่องไปได้ อ่ะ เอาเขา
ของใหญ่ไปแล้วเหลือแต่ของเล็กอยู่ที่นี่แหละ